อร่อยไหมคะเปลี่ยนที่กินข้าวไหม
จืดนะ
หรอ ก็ต้องอย่างนี้แหละลูกเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ชินนะ
หืม
คุณหมอบอกว่าไงมั่งเบื้องต้น
เขาบอกว่าตรวจเลือดแล้วเลือดดีค่อนข้างที่จะดีแต่ว่ามีอะไรนะเม็ดเลือดขาวที่แบบว่าถ้าแบบไม่สบายอะต้องบอกเขามันอาจจะเสี่ยงแบบติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ อย่างอื่นอะในร่างกายที่แบบอัลตราซาวด์มาดีหมดมีแค่แบบเหมือนเขาว่าไปเห็นมันหินปูนเล็กๆเกาะอยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละ
อืม
ใช่เขาบอกว่าต้องระวังเพราะว่าอาจจะเป็นนิ่วได้
อืม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันที่ใหม่นะครับน้องฟิวบอกว่าเบื่อแล้วข้าวที่บ้าน
จริง
อยากมากินข้าวที่โรงพยาบาล
อย่างนี้
โอ้โหทุกคนตอนนี้น้องฟิวป่วยนะครับมา admit อยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้พ่อฐาพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน นี่เลยนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทุกคนคุณหมอให้ admit นะครับ ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่นะฮะ อร่อยไหมคะเปลี่ยนที่กินข้าวไหม
จืดนะ
หรอ ก็ต้องอย่างนี้แหละลูกเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ชินนะ
หืม
อ่าโอเคทุกคนก็น้องฟิวอ่ะมีอาการปวดท้อง
อ่ะฮะ
ปวดแบบรุนแรง
ใช่
แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเออไม่ไหว
อืม
เราก็เลยพามาหาหมอนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ
ใช่
แล้วคุณหมอเนี่ยก็ ให้ไป เอ็กซเรย์
ใช่แล้วก็อัลตราซาวด์อืมนี่เลยสภาพอย่างที่เห็น
อ่าแล้วก็ไปตรวจเลือดด้วยเจาะเลือดไปตรวจเลือดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อ่ะ พ่อไปเอาพวกสายชงสายชาร์จที่บ้าน
อืม
แล้วแม่ก็ลงไปซื้อของ
มาไม่ทันคุณหมอ
อ่าแล้วคุณหมอก็มาคุยกับฟิลนะฮะ คุณหมอบอกว่าไงมั่งเบื้องต้น
เขาบอกว่าตรวจเลือดแล้วเลือดดีค่อนข้างที่จะดีแต่ว่ามีอะไรนะเม็ดเลือดขาวที่แบบว่าถ้าแบบไม่สบายอะต้องบอกเขามันอาจจะเสี่ยงแบบติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็ อย่างอื่นอะในร่างกายที่แบบอัลตราซาวด์มาดีหมดมีแค่แบบเหมือนเขาว่าไปเห็น มันหินปูนเล็กๆเกาะอยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละ
อืม
ใช่เขาบอกว่าต้องระวังเพราะว่าอาจจะเป็นนิ่วได้
อืม
นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นแล้วก็เขาพูดเยอะมากสรุปเขาบอกว่าเออโดยรวมอาจจะเป็นกระเพาะอาหารอักเสบครับ นั่นแหละทุกคนอาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อาจจะอาจจะอ่าไม่เป็นไรก็อย่างน้อยๆเนี่ยได้เอ็กซเรย์แล้วอะไรแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออปลอดภัยเพราะว่าฟิลอ่ะ
ใช่ อืม
เขาจะปวดท้องน่ากลัวมากแม่
ใช่เราก็กลัวแบบเป็นอะไรแบบเยอะอืม
อ่าลอง อืมจริงๆโรคที่เกี่ยวในท้องนี่มันเยอะมากเลยนะแพ่
ใช่หลายโรคนะอืม
น่ากลัวนะ
นิ่วไส้ติ่งอะไรพวกเนี้ยเออ
โอ้พ่อพ่อนี่กลัวไส้ติ่งที่สุด
ใช่
ไส้ติ่งนี่อันตรายถึงชีวิตนะถ้ามาหาหมอไม่ทันนะถ้าผ่าออกไม่ทันอ่ะ
อืม ใช่ ใช่
คือน่ากลัวมากไส้ติ่งแตกนี่โหล้อเล่นไม่ได้นะ
อืม อือฮะ
แล้วไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยต้องคนมีอายุไม่ใช่นะแม่เด็กอะไรก็เป็นได้นะ
ค่ะ
ไส้ติ่งอะนะครับแต่ว่ามันอาจจะเกิดกับคนบางคนแค่นั้นเองแต่ว่าด้วยความที่ว่าฟิวปวดอะปวดตรงไหนอะลูก
อืม อืม
ฝั่งซ้าย
อ๋อแนวแนวไหน
ดูนี่
แถวนี้ใช่ไหม
อืม
ปวดมากด้วยแม่นะครับ
ใช่
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวให้น้องฟิวกินอะไรให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้
อ่าโอเคตอนนี้น้องฟิวบอกว่ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้บอกว่าอะไรช่วยเอาของตรงนั้นออกหน่อยหนูจะทำงาน
I love my job
งานอะไรก่อน
การบ้าน
โอ้โห
ไม่ใช่การบ้านงานงานโรงเรียนนี่แหละศิลปะ
โอ้โหเด็กขยันนี่ดูไว้เป็นตัวอย่างนะทุกคน
คะแนนลงหัวมาทุกคนทำหน่อย
เอ้ยฟิวมันปรับอันนั้นขึ้นได้นะลูก
ใช่ไม่เอา
อ่ะกดเอา
ได้ทีนั่นแหละ
นั่นไง
เสียงเหมือนตดเลย
เฮ้ยฟิวอย่างเท่อะซื้อไปไว้ที่บ้านแล้วกันไหม
อืม
<laughs>
อย่าเลย
จะบอกว่าฟิวนี่เขาเป็นเด็กขยันนะครับทุกคน หรือว่าดองงาน
เดี๋ยวไม่เพิ่งสั่งเมื่อวานเดากันหน่อย
นี่อยู่โรงพยาบาลนะครับเขายังทำงานเลยมันคืองานอะไรฮะเล่นเกมไม่เอานะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้าเน็ตก่อน
อ่ะเราเขียนฝั่งนู้นได้เหรอ
อืม
ไม่เขียนหนูแค่
ให้น้อง
โอ้โหนี่ขนาดให้น้ำเกลือนะ ครูถ้าครูดูคลิปนี้อยู่นี่ต้องให้ยี่สิบเต็มร้อยนะ
อ่าถึงหนูจะป่วย
ฮะ
<laughs> ถึงหนูจะป่วยอืม
<laughs> หนูยังทำงานมือเดียวส่งครูเลยเห็นไหม
ใช่ งาน
จริงๆรุ่นเราไม่มีหรอกแม่แบบนี้ใช้มือเขียนเอา เนาะดินสอเหลา
อืม
แต่ยุคนี้สองพันยี่สิบห้านี่คือ iPad ส่งงานผ่านเมล
อืม
คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับ
ใช่
แต่ก็นี่แหละดูนะครับทุกคน นอนอยู่โรงพยาบาล เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ ถือว่าดีมากเลย
เด็กดีเด็กดี
แล้วก็วันนี้ <laughs> เบื้องต้นเลยรับน้ำเกลือไปก่อนนะครับหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วหนูก็จะหน้าบวม
จริงเนี่ย
ใช่
ทุกวันนี้ก็บวมอยู่เนี่ย
อืมน่าจะแบบแต่งออกมาเลยตอนนี้เริ่มแล้วเห็นว่าในกล้องอ่ะมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มเอียงข้างจริงๆด้านมองดีๆอ่ะ
นะ <laughs> จริง
เนี่ยมันจะเริ่มแบบมันจะเริ่มตรงเนี้ย
เหนียงออกเหรอ
ไม่เหนียงมีอยู่แล้วแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะปูปูออกมาแล้วอ่ะ
ใช่เหรอน้ำเกลือนะ
ใช่มันมีโซเดียมไหม
โซเดียม
เมื่อกี้ พยาบาลเขามาฉีดอะไรนะยา
ลดกดแล้วแบบตอนแรกฉีดยังไม่เท่าไหร่แล้วพอพี่เขาออกไปปุ๊บเหมือนแบบอยู่ยาทำงานปวดมาก
เออใช่
จริงเนี่ย
มันเข้าเส้นไง
ปวดแบบ เลยอะ
ปื๊ดหนึ่งมันวิ่งใช่ไหมยามันวิ่ง
วิ่งเดี๋ยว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 เลยล่ะ
วิ่ง
ไม่ไหว
ปวดเลยเขาบอก
อืมแล้วก็ ตอนที่จะมาหาหมออาการเป็นไง
แบบมันปวดทุกคนปวดแบบเหมือนไม่เชิงปวดจุกมันปวดแบบปวดเจ็บปวดจึกอะ
อืม
อะไรอย่างนั้น
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือหมอสันนิษฐานมาคร่าวๆก่อนกระเพาะ
อืม
อาหารใช่ไหม
ใช
อักเสบปก่ติฟิวก็กินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลานะ
ใช่อืม
มีตอนไหนก็กินตอนนั้น
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้แบบบอกไว้เลยว่าการกินข้าวไม่เป็นเวลาเนี่ยอาจทำให้เกิดโรค
กระเพาะ
ใช่ครับเป็นโรคกระเพาะได้นะอันนี้เรื่องจริงนะแม่
อืม
ไม่งั้นเขาถึงกินเช้าเที่ยงเย็นกันทำไม
ใช่
ฟิลบางทีตื่นสายมากินโน่นนะ
เที่ยง
เที่ยงบ่ายมั่วหมดเลยเย็นก็ไปกินโน่นนะสองทุ่ม
อืม
สามทุ่มอะไรเงี้ยคือกินข้าวไม่เป็นเวลาอันนี้อันนี้อาจจะส่งผลแต่ว่าเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะอาหารแต่ว่าเป็นกระเพาะอาหารอักเสบ
อืม
ใช่
อันนี้คร่าวๆก่อนนะ
ใช่
เออ
เพราะตอนหมอมาเราไม่อยู่
แม่ลงข้างล่างพ่อกลับบ้านก็ไปเอา iPad ให้ฟิลมาทำงานนี่แหละ
อืม
อืมอ่ามาดูได้ทำอะไรอยู่
กำลังหาอยู่ว่าทำแบบไหนดี
โหนี่ไฟล์งาน
ไม่ใช่ของคนอื่น
อะไรอ่ะ
หา template
เหมือนจะดี
หา template หา template อืมอันไหนดี เออ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาทำงานก่อนแล้วกันแม่นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้พ่อไม่ได้นอนด้วยเพราะว่าที่นอนมันมีแค่อันเดียว
มีแค่อันเดียว
แล้วจะมาแย่งกันก็ไม่ได้แล้วพ่อเองอ่ะก็ยังเป็นไข้หวัดอยู่
อืม
ก็เลยไม่อยากที่จะมาอยู่นี่
อืม
เสียงเนี่ยยังไม่ดีเลยทุกคนก็ยังมีไอกระดอกกระแดกอยู่นะครับ
มีหมอนัดด้วยไหมคะ
เออพ่อก็โดนหมอนัดแต่เดี๋ยวจะบิดหมออยู่
บิดบิดโหด
เออบิดเลย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอันนั้นว่ากันนะครับส่วนคืนนี้ให้แม่เดือนเฝ้าน้องฟิวอยู่นี่
อืม
แล้วเดี๋ยว
น่าจะนอนที่นี่คืนหนึ่งอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ออกมั้งนะครับแล้วห้องที่นอนนี่ก็กว้างขวางนะทุกคนเป็นห้องไซส์ M นะครับ
อืม
นี่ก็อยู่สบายแหละเดี๋ยวแม่เดือนเขานอนนี่น้องฟิวอยู่นั่นแต่แต่เวลาลูกจะเข้าห้องน้ำแม่รู้ใช่ไหม
รู้รู้
อ่าอ่า ถอดปลั๊กเดินไปเลยนะครับแล้วก็ จะป่วยเร่งด่วนก็นี่มีโอ้โหตื้อๆส่วนตัวนี่กดส่วนวันนี้นะครับก็น้องฟิว
ใช่ให้กด
admit ไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละ
อืม
นะไม่ต้องห่วงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ไว้นะครับขอบคุณมาก
ค่ะ ที่มาเม้นบอกว่าเออหายไวๆนะหายไวๆนะอืม
ๆครับผมได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวตามดูกันต่อไปครับ